คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่าเหตุใดการที่พระเยซูทรงฟื้นเป็นขึ้นมาจึงมีความสำคัญต่อเราอย่างมาก ลองถึงมนุษย์ที่ตายไปแล้ว สามารถให้ชีวิตแก่เราได้หรือไม่ ก็คงเป็นเช่นนั้นไม่ได้ แล้วให้ความเป็นเพื่อนได้ไหม อืม ก็อาจไม่ได้ แล้วการให้พลังเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราล่ะ งั้นคุณคงเห็นปัญหาแล้ว ข่าวดีคือเพราะพระเยซูทรงเป็นขึ้นมา และทรงพระชนอยู่ พระองค์จึงทรงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ แต่พระองค์เป็นขึ้นมามาได้อย่างไร พระเยซูทรงบริสุทธิ์ ซึ่งหมายความว่าความชั่วร้ายฆ่าชีวิตมนุษย์นั้นไม่สามารถฆ่าชีวิตพระองค์ได้นั่นเอง พระองค์เป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถชนะความตายได้ด้วยความบริสุทธิ์ ที่ไม่เพียงแต่ทรงซ่อมแซมจุดแตกหัก แต่ยังทรงชำระล้างความชั่วร้ายและทรงให้มนุษย์ใช้ชีวิตกับพระองค์ ชีวิตแห่งอิสรภาพและความสุข พรั่งพรูออกมาด้วยความรักและการได้อุทิศต่อพระองค์ เพราะชีวิตที่พระองค์ทรงสร้างไม่มีที่สิ้นสุด